โอเคครับผม วันนี้ผมก็ จะมา เปิดกาชา งบน้อยอ่ะแต่ 100% อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ผมก็ความคิดผมคิดอย่างนั้นนะมาดู เปิดกาชาที่ประเทศ ONTOP นะครับ ก็ ตามกำลังอะครับ มีเยอะเปิดเยอะ มีน้อยเปิดน้อย ผมก็มีอยู่ 30 ลูก นี่ 30 ลูก รถแรๆก็มี iX7 ตัวฮาน แล้วก็ฮาคุโช แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง แต่ถ้าขอเปิดได้ของคุ้มๆสักอย่างหนึ่ง ผมก็ว่าน่าจะ คุ้มอยู่อะแต่แบบ ผมก็เติมไปแค่ 300 เองเนาะนี่ 30 ลูก ลูกละ10 บาท ก็ลองดูว่าจะเกลือ หรือจะไม่เกลือกัน <laughs> ใครมันจะอยากเกลือวะ จริงปะ อยากกินน้ำโชคน้ำชัยก่อน ถ้าได้ โอ้ยมีคนแน่ เฮ้ย เชื่อมีคนดูมีคนได้ฮาคุโชแล้วอ่ะ มันเป็นรถทำงาน 150 โลนะ ก็ โห อย่างสวยว่ะ มีอะไรมาอ้างกันหรือยังวะ ยัง ผมว่า เดี๋ยวเรามาเปิดกัน ไปดู ผมจะเปิดแบบ ทีละลูกแล้วก็ ทีละหลายๆลูกนะ โอเค มันจะมาเปิดแบบเห็นไหมมันเปิดได้ทีละหลายๆลูกอ่ะ ทีละลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โหแม่งเอ้ย ไม่เลิกเลยวะ ลูกแรกเกลือครับคุณดู เรามาเปิดดู เอารอบนี้เอาสัก เลข5เลขนำโชค เลขงานวันเกิดผม วันที่5 เดือน5 งานวันเกิดผมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเลขเดิม โอ้โห เอา แถว1 แถว2 แถว3 แถว4 แถว5 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ลองดู โอ้โห แม่ง อันเดียวกันเลยวะ มาดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาแถวนี้เลย แถวนี้หมดเลย โอ้โห เฮ้ย ไอเจ็ด มีคนให้ไอเจ็ด คุณดู เกินไปเปล่า โอ้โห ไม่มีของดีเลยวะ ถ้าลูกหันไปก็นั่นแหละครับ ตามสภาพ 24ได้ปะ ดูดิ ดูนะ อันนี้คือของแรนะ อันนี้คือ RX7 อันนี้ skin สนับมือ skin มีด ก็นี่แหละที่อยากได้ก็1 2 3 4 5 6เนี่ย6อย่าง skin มีดอยากได้แค่อยากได้รถก็ skin ก็ไป สองลูก โอ้ย เชี่ย โอ้โห มันดูไม่มีอะไรเลยว่ะคนดู อะไรแล้วเนี่ย โอ้โหคนดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ เกินไปเปล่า โอ้โหวันนี้คือเปิด auto นะผมเปิดไปแล้วนะผมไม่ได้สนเลย เดี๋ยว ก่อน ทีละลูก เอาหนึ่งเลยมาอันดับหนึ่งโอ้โห ไม่มีล้นเลยว่ะหุย โอ้เจ็บ โอ้เชี่ย เมื่อกี้อยู่นี่ มันก็คือแถวนี้ เฮ้ย ชุดตี สาร อะไรเนี่ยชุดตีสาร พัน <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> หลกเขาเรียกว่าหลกไม่มีอะไรไม่มีอะไร อันนี้ i7 i7 อยู่อัน นี้ กล่องหนึ่ง i7 อยู่กล่องนี้ โอ้โห สี่กล่องสุดท้ายครับคุณดู RX 7อยู่อันนี้ มา i7 อยู่อันนี้ RX 7อยู่อัน นี้ อันนี้ โอ้โห ไม่มีเลยว่ะ RX 7มารอบเดียวอ่ะคนดู แม่งเอ้ยอยู่อันที่เนี่ย1 2 3 4 5อยู่ที่5ถ้าผมกดเลข5นะ คือแบบพลาดจัดอ่ะอ๋อ เปิดได้อีกว่าวะเปิดไม่ได้แล้วคุณไม่มีกาชา โอเคครับผมก็งบน้อยก็ว่าไปตามน้อยแหละครับ ผมก็ไม่มี เงินที่จะไปเปิดเหมือนเขารัวๆหรอกก็ตามนั้นนะครับผมแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็อยากได้นะไอ้พวก i7 ไอ้พวกคาคุโชผมก็อยากได้นะแต่ มันมีจำกัดไงแล้วบางคนเขาแบบมีทรัพย์เขามีทุนเขาเติมทีละ40,000เป็นแสนบางคนเติมเป็นแสน ก็ถ้าเติมขนาดนั้นไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะก็คือถ้าเติมแบบจริงๆอย่างนั้นก็ได้จะได้อ่ะ ก็ตามสภาพครับ ก็น่าจะได้ขี่ คันเดิมครับ รถเครื่อง ไม่มีอะไรมาก on top ก็ ขึ้นชื่อยกฟาร์มยากอยู่แล้วก็มีแค่รถเครื่องแล้วก็รถสนิม <laughs> รถแจก โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าจะชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปเปิดกาชาหน้าแต่น่าจะไม่มีแล้วแหละเพราะว่ามันมีจำกัดแค่ไอ้7 30 คันฮาคุโช60 คันแล้วอื่นๆอีกก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ